อันนี้เป็น
ด้วยใช่ไหมคะ
รูปรวมนะครับเป็นรูปพุทธาภิเษกนะครับอันนี้จะเป็นเราจะเห็นหลวงปู่ศุขฮะนั่งอยู่ตรงนี้ครับผม
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมแล้วก็เราก็จะมีภาพเดียวของหลวงปู่ศุข
อา โอ้โฮ
อันนี้ เรามีหลายแอคเราก็มาลงให้ดูหลายๆหลายๆแบบฮะเพราะว่าจะหายากมาก
ค่ะ อา อา
อันนี้เป็นภาพยืนก็หายาก
ค่ะเอาละค่ะฟังแค่นี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคงสนใจและอยากจะได้เป็นเจ้าของแล้วใช่ไหมคะถ้าเกิดอย่างงั้นนะคะที่ขอเรียนถามแล้วกันว่า1ชุดเนี่ยนะคะราคาเท่าไรคะ
ครับผม ครับผม ตอนนี้ครับราคา 2,500 บาทครับ
อาแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมรายการเบญจภาคีสนใจติดต่อได้ที่ไหนคะ
0818030854ครับผม
ค่ะใครที่สนใจก็สามารถโทรไปได้นะคะย้ำเบอร์อีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ครับผมได้เลย 0818030854ครับผม
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะใครที่สนใจอยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะคะในส่วนของหนังสือดีๆแบบนี้นะคะแล้วคุณจะได้ไปในส่วนของเซตแบบนี้เลยการเก็บรักษาเนี่ยดีอย่างแน่นอนนะคะสามารถโทรเข้ามาได้เลยในตอนนี้สำหรับตอนนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะพี่ช้างสุพรรณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
และตอนนี้นะคะทิพย์ก็นั่งอยู่กับเซียนพระน้ำดีพระแท้ตลอดปีการันตีตลอดชาติกับพี่ต้นท่าพระจันทร์ค่ะและเราก็มีแขกรับเชิญเข้ามาพูดคุยกับเราค่ะเรื่องของเสื้อยันวิรุณจำบังนะคะประวัติความเป็นมาจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปทักทายทั้งสองท่านก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็ขออนุญาตเรียกสั้นๆแล้วกันนะคะว่าพี่มหานะคะซึ่งจะรู้จักกันในนามของมหาแม่กองนั่นเองนะคะเอาละค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ก็วันนี้เรามาเริ่มต้นด้วยเขาเรียกว่า แล้วประวัติความเป็นมาของเสื้อยันต์วิรุณจำบังของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อพี่มหามีอะไรเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
ใช่ ค่ะ
ครับเสื้อยันวิรุณจำบังนะครับ ท่านได้สร้างในช่วงสงครามนะครับ อินโดจีนโดยประมาณนะครับ
โอ้
ค่ะ
ท่านได้สร้างมาเพื่อ แจกให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเพื่อไปในคราวรบ แล้วก็เพื่อ
อืม
เกรงว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยจะไม่ได้กลับมาพบท่านเนี่ยก็เลยทำเสื้อยันมิลุนจำบังมา
ค่ะ
อืม
เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางกลับมาหาท่านได้นะครับ
อ่า
อืม
ผมก็
นะครับก็คือเข้าใจแล้วก็คือลูกศิษย์ลูกหาเขาเนี่ยอาจจะช่วยช่วงก็ได้มีการระดมให้คนเพื่อจะไปนำเกณฑ์ทหารไปรบในสงครามอินโดจีนก็เลยอยากจะมีเครื่องรางของขลังติดตัวไว้มาบอกกับหลวงพ่อบางกระพร้อม
อา ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อบางกระพร้อมก็เลยอย่างนี้เอางี้ละกันเราขอสร้างเป็นเสื้อยันให้
อืม
ใช่ครับแล้วก็
นะครับเสื้อยันนี้เนี่ยก็คือสร้างจำนวนเยอะมากน้อยขนาดไหนครับ
ผมว่าเป็นหลักร้อยตัวนะครับซึ่งไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าพวกนี้เป็นเหมือนงานว่างาน
อืม ครับ
handmade ก็คือสร้าง
ค่ะ
ได้ทีละ 1ตัวก็คือ
อืม
อืม
สั่งตัดเสื้อจาก ประมาณว่าแม่กลองหรือตลาดอัมพวาอะไรเงี้ยก็คือ
อ่า
อืม
สร้าง พอตัดเสื้อมาได้เนี่ยเสื้อเนี่ยขนาดเล็กขนาดใหญ่ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลแล้วก็มาหาหลวงพ่อเนี่ย
อื ม
ให้หลวงพ่อเนี่ยจารอักขระยันต์นะครับ
อืม
ค่ะ
จานทีละตัวแล้วก็ปลุกเสกแล้วก็ เมื่อเสร็จพิธีกรรมเนี่ยหลวงพ่อก็จะเรียกให้มา คนต่อคนนะหนึ่งตัว
อืม
ก็คือว่าก็คือจะทำเป็นแบบเฉพาะบุคคลไปเลย
แต่ว่า
ใช่ครับ
จะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยทำ10ตัว
ใช่ครับ
มารับอะไรอย่างงี้ไม่ก็คือว่าเหมือนแบบทำให้คนต่อคนหรือเปล่า
ใช่ ใช่
คนต่อคนเพราะว่าวิธีการทำเนี่ยท่านต้องจานอักขระยันต์ทีละตัวทีละนั่น
อา ค่ะ อา
อืม
มันจะยากตรงที่ว่า
อา
ต้องใช้สมาธิแล้วก็
ค่ะ
เวลาปลุกเสกพวกนี้ทำในโบสถ์ท่านจะต้องทำเงียบๆแล้วก็ใช้สมาธิสูง
อ๋อ อ๋อ
อานะคะแต่ว่านะคะทิพย์รู้ประวัติความเป็นมานิดหนึ่งนะคะพี่ต้น
ครับ เป็นยังไงครับ
ขออนุญาตเล่านะคะเขาบอกว่า
ได้ครับ
สร้างขึ้นเมื่อตอนสมัยสงครามอินโดจีนนะคะแล้วทีเนี้ยเนี่ยคือผู้ที่ได้เสื้อไปแล้วนะคะคือเวลาออกรบเนี่ยแล้วข้าศึกมันเยอะนึกออกไหมคะคือศัตรูอะพูดง่ายๆว่าศัตรูมันเยอะแต่ว่าเขาสามารถหายตัวได้ยังไงทิพย์ไปหาคำตอบมาแล้วค่ะ
อินโดจีน ครับ อืม อืม ครับ ครับ
คือเขาจะมีวิธีค่ะติดกระดุมเม็ดบนเม็ดเดียว
ใช่
เม็ดอื่นไม่ต้องติดนะคะสมมุติว่ามีอยู่5เม็ด ติดแค่เม็ดเดียวอีก4เม็ดไม่ต้องติดติดเม็ดบนสุด
ใช่ครับ ครับ จะได้พุทธคุณ
แล้วก็กลืน ใช่แล้วก็กลืนหรือว่ากั้นหายใจอะค่ะกั้นหายใจปุ๊บนะคะแล้วก็เดินผ่านวงไปเลยแล้วไม่มีใครมองเห็นแต่ถ้าเกิดใครมองเห็นก็ไม่สามารถ
อืม อืม
พูดได้
หรือไม่สามารถทำอันตรายได้
เออ ถูกต้องค่ะเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าอุ๊ยจังงังทันทีเพราะอะไรรู้ไหมคะ
อืม เพราะ
หลวงพ่อท่านได้ลงอักขระจังงังลงไปด้วย
อ๋อ
เห็นแล้วตะลึงเห็นแล้วแบบพูดไม่ได้เห็นแล้วแบบเฮ้ยอยากจะบอกแต่ก็บอกไม่ได้
อ๋อ
แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดแขวนไว้ที่บ้านอันนี้ที่ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเกิดแขวนไว้ที่บ้าน
อืม
ติดกระดุมหมดทุกเม็ดเนี่ยจะป้องกันอัคคีภัยด้วยอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
อ๋อ
จริงครับเพราะว่าของหลวงพ่อเนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่า
อา
ท่านลงกันทุกสิ่งอย่างของดีๆเนี่ยท่านทำไว้ให้หมดแล้วในเสื้อตัวนี้นะครับ
ก็ทำใช่ ก็คือทำเพื่อป้องกันเขาเรียกว่าพยานอันตรายที่เกิดจากส่วน
พยานั้น
อืม
ตัว ส่วนรวมส่วนบุคคลทรัพย์สินทุกอย่างเขาเรียกว่ามีเสื้อยันนี้อยู่ที่ไหนปลอดภัยไปทั้งอำเภอ
ป้องกัน ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้แบบ
นะ
ใช่ครับ
รู้สึกอุ่นใจนะพี่ต้นพูดแบบ
ใช่
ใช่ครับ
นี้นะ
อ้าว
อ่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคงอยากจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่าเอ๊ะเสื้อยัน
ครับ
วิรุณจำบังเป็นยังไงนะคะวันนี้เราจะมีภาพมาให้ดูแต่ว่าพี่มหาของเราสิคะพี่ต้น
ครับ
มีเสื้อยันเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ของ
ครับ หลวงพ่อคง
หลวงพ่อคงแต่ว่าวันนี้มาเป็นตัวอย่างเอาแบบสดๆเลยแต่ว่าเสื้อยันเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีวิธีการดูนะคะแต่ว่าวันนี้มีเสื้อยันของที่ไหนนะคะ
นะครับ ครับ ครับ วันนี้ ของหลวงพ่อเลยครับ
ก็ ของหลวงพ่ออั้นวัดพญาติการามจังหวัด
โอ้โห
อันนี้
พระนครศรีอยุธยานะครับ
เก่ามากเลยนะครับเนี่ย
อันนี้ยกขึ้นอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ
ยกขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้เก่าจริงนะครับแต่ว่า
<chuckles> ค่ะ
จะเป็นแบบการพิมพ์นะครับ
เอาเป็นการพิมพ์เหรอคะ
เป็นการพิมพ์จะไม่เหมือนของหลวงพ่อคง
ค่ะ
พ่อคงเนี่ยจะเป็นการจานอักขระยันต์ทีละ
อืม
อ่า
ตัวทีละแถวนะครับ
อ่าค่ะ
อันนี้จะเป็นการพิมพ์ซึ่งได้มี
อืม
ด้านหลังค่ะพี่ต้นดูด้าน
สั่
อ่า
หลังนิดนึง
งพิมพ์นะครับเนี่ยอย่างเนี้ย
อ๋อมีการเพิ่มมีอันนี้อาจจะเป็นยุคใหม่ขึ้นมานิดนึงก็คือพิมพ์เพื่อจำนวนเยอะแต่ถ้าเป็นของหลวงพ่อคงจะเป็นการเขียนด้วยมือ
อ๋อมีการสั่งพิมพ์อ๋อ ค่ะ อ่า อ่
เป็น
นะครับ
า
พูดง่ายๆเหมือน handmade ครับ
ได้
อืมนะคะอ่ะ
อันนี้คือหลวงพ่ออั้นนะครับหลวงพ่อพญาซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวง
ค่ะ
หลวงพ่อกันวัด
พ่อกัน คราว
อ่า
พญา
นี้เราจะมา
ดูกัน
ดูกันว่าหลวงพ่อคง
ค่ะ ค่ะ
เสื้อวิรุณจำบังของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมเนี่ยเป็นยังไงวันนี้เรามีรูปให้ดูนะครับ
ค่ะ อ่า นะคะวันนี้เรามีรูปมาให้ดูด้วยนะคะคุณผู้ชมเห็นแล้วเนี่ย
นะครับ นะครับ
เข้าใจเหมือนทิพย์แน่นอนก็เป็นเหมือนเสื้อธรรมดาแต่ว่าจะสามารถหายตัวได้อย่างไรเดี๋ยวให้พี่มหาช่วยอธิบายคุณผู้ชมนิดนึง
ใช่ครับ ใช่ พี่หมา
ครับ
อธิบายว่าลักษณะเสื้อเนี่ย มีลักษณะเป็นยันนี่คือยันอะไรครับอย่างแรกเลย
ยันนี้ก็คือยันครูนะครับก็คือยัน
นี่ค่ะ ค่ะ
วงขีดได้เลยนะครับไม่เป็นไร
พระเจ้าฮะ ยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับก็คือนะโมพุทธายะครับ
อ่า ครับ อืม
ครับเป็น
เป็นเขาเรียกตรงนี้เป็นลายมือของหลวงพ่อคงแท้ๆเลย
ใช่ครับผม
อืม
หลวงพ่อคงเป็นคนเขียนลงไปกับบนลายเสื้อ
บน ลายเสื้อทีละตัวทีละ
อืม
อักขระยันนะครับต้องเรียกสูตรเรียกยันที
ใช่ครับ
ละตัวทีละแถวทีละตัว
ค่ะ
อืม
นะครับ
โอ้โห
ก็คือต้องเป็นเสื้อเป็นลายมือของหลวงพ่อคงแล้วลักษณะ
ของเสื้อ
ของเสื้อต้องเป็นลักษณะอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ บางเสื้อด้านนอกนะครับบางทีจะเป็นสีน้ำเงินบางทีก็จะเป็นสีดำนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เย็บเป็น2ชั้นนะครับแล้วก็มี
อืม อืม
กระดุมนะครับ
ใช่
บางตัวจะเป็น3บางตัวจะเป็น5
อ้าวทำไมอะคะทำไมไม่5เหมือนกันทำไมไม่3เหมือนกันนะคะ
อืม
ไม่ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลที่ใส่นะครับมันก็
อ๋อ
คนตัวใหญ่ก็จะใหญ่นะครับ
จะหลายเม็ดหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เยอะเม็ดใน
อันนี้เหมือนการทำให้ประจำตัวเลยหรือเปล่าคะพี่ต้น
แต่ใน
เสื้อพวกนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าตอนที่หลวงพ่อคงท่านเป็นคนสร้างหรือถ้าเป็นคนสั่งเนี่ยเสื้อเนี่ยมันต้องวัดขนาด
อ๋อ
ใช่ไหมคนตัวเล็กจะไปใส่เสื้อตัวใหญ่มันก็ดู
อา
ไม่เหมาะไม่สม
มันดูเทอะทะไป
ใช่เพราะเสื้อพวกเนี้ย
ใช่
อา
ผมเข้าใจว่าก่อนที่ท่านจะทำเนี่ยท่านต้องวัดเขาเรียกว่าแต่ละคนอาจจะมีขนาดแล้วเงี้ย
ขนาด ขนาดเสื้อขนาด
อืม
ใช่แล้วก็สั่งให้ร้านเสื้อที่แถวอัมพวาหรือแถวแม่กลองเนี่ยเป็นคนสั่งตัด
แต่ละบุคคลนะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่ทำให้หลวงพ่อคงเสื้อเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ก็คือตัวยันที่พี่มหาบอกนี่แหละใช่ไหมครับ
อ๋อ
ครับอักขระยันต์ที่ลงเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
สำคัญมากท่านจะต้องจารอักขระยันต์ทีละแถวทีละตัวนะครับ
อืม
ต้องเรียกสูตรเรียกยันต์ซึ่งยากมากในกา
อืม
อ๋อ
รเรียกนะครับ
ก็คือโดยหลักการเก๊แท้เนี่ยคืออย่างแรกเลยที่ต้องดูคือหนึ่ง เขาเรียกว่ายันจะต้องเป็นยันที่เกิดจากการเขียน
อา ไม่ใช่การพิมพ์
ใช่
อา
นะครับ
ใช้คล้ายๆหมึกจีนนะเขาเรียกหมึกจีนนะเป็
เป็นหมึกจีน
นการเขียน
เป็นหมึกจีนมาเขียนไป
อ๋อค่ะ
แล้วนอกจากตรงลายนะฮะตรงลายอักขระยันต์แล้วเรายังดูสูตรอื่นได้ไหมครับว่าเก๊แท้เนี่ยดูตรงไหนเพิ่มขึ้น
ส่วนใหญ่นะครับพวกนี้จะเรียบร้อยครับงานจะเป็นงานแบบเย็บแบบปานีตแล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยจะละเอียด
อ่า
จะเนียนคือจะไม่เหมือนผ้า
อืม
อ๋อ
ในปัจจุบัน
อืม
จะหยาบ
อ๋อ
และที่สำคัญคือต้องเย็บเป็นสองชั้นคือ
ค่ะ
ๆใช่ครับ
ด้านนอกสีหนึ่งด้านในสีหนึ่งนะครับ
อืม
ใช่ครับ
ถ้าเป็นยันถ้าเป็นเสื้อที่น้ำเงินหมดทั้งเสื้อก็ไม่ได้
ใช่ครับ
หรือจะเป็นขาวทั้งหมดเลยก็ไม่ได้
แต่ถ้าสังเกตง่ายๆนะครับถ้ามีรอยพับอย่างเงี้ยโอกาสแท้มีสูงนะครับ
อ้าวทำไม
ครับ
เพราะว่า
อะคะ
สร้างตั้งแต่ปี 2485 โดยประมาณนะครับ
โอ้โฮ
ถึงปัจจุบันนี้ก็
70-80 ปี
70-80 ปี
โอ้
นะครับ
ครับ
อายุพอๆกับเหรียญพระเครื่องหรือว่าพระชุดเบญจะเลยนะน่ะ
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
อา
ง่ายๆมันจะกรอบหมดแล้วอ่ะ
อื
อืม
ส่วนใหญ่จะบางทีกินตัวเขาเรียกกินตัวจะเป็นรูๆเป็น
ม อา
แล้วถ้าสมมติเสื้อยันอย่างเงี้ยเนี่ย สนนราคาแบบแท้ๆเลยเนี่ย
ครับล่าสุดผมเคยขายไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ใกล้ๆแสน
โอ้โฮ
โอ้โห เสื้อ
เสื้อกั๊กนี่นะครับเสื้อ
ใกล้
เสื้อกั๊กนี่โอ้โหราคา
กั๊กเนี่ย
อ๋อ
แพงกว่าเสื้อแบรนด์เนมอีก
ใช
โอ้โห
่
ที่เขาบอกว่า เสื้อวินมอเตอร์ไซค์หรือเสื้ออะไรที่ว่าแพงๆนะครับ
อา
อืม
อันนี้น่าจะราคาค่อนข้างสูงกว่า
โอ้โหนี่
ๆอันนี้แพงกว่า
เพราะว่า
อันนี้แพง
แน่นอน
มี
แน่นอนนะครับ
ใช่อะอันนี้ก็แล้วแต่ความศรัทธา
ศรัทธา
นะครับ
นะคะของแต่ละคนแต่ว่าเราได้นำตัวอย่างนะคะในส่วนของเสื้อยันต์นะคะวิรุณจำบังมาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วนะคะที่เขาบอกกันว่าใส่แล้วหายตัวได้นะคะก็มีวิธีการใส่อะนะคะในสงครามเมื่อสมัยก่อนนู้นนะคะที่ได้เกิดสงครามขึ้นแล้วก็มีนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเนี่ยได้
ครับ
นำเสื้อที่ท่านทำนะคะเหมือนทำประจำคนจริงๆนะ
ครับ
ทำประจำตัวบุคคลจริงๆนะคะแล้วก็ได้ให้ไปใส่
อืม
หลายคนค่ะที่แคล้วคลาดกลับคืนมานะคะมาหาครอบครัวบางคนนะคะออกผ่านข้าศึกออกมาโดยที่ข้าศึกเนี่ยไม่เห็นเลยก็มีเช่นกัน
อือหือ โอ้โห
อันนี้คือประวัติความเป็นมานะคะแต่วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะพี่มหาแม่กองมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆค่ะกับเสื้อยันวิรุณจำบังนะคะขอบคุณค่
ครับ ขอบพระคุณ
ครับข
ะ
ครับ
อบคุณครับ
แต่ว่าในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะเป็นช่วงเปิดกลุ่มพับใหม่ค่ะเราจะไปดูในส่วนของกุมารเทวฤทธิ์ที่ได้มวลสารมาจากงูปากเป็ด งูปากเป็ดพี่ต้นเคยได้ยินไหม
งูปากเป็ด ผมเคยรู้แต่งูเหลือมงูหลามงูจงอางคราวนี้เรามาเจองูสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่า
<laughs> แต่ งูปากเป็ดเขาบอกว่าเป็นงูที่วิเศษเป็นงูที่ คือศักดิ์สิทธิ์อะแต่ว่าจะประวัติความเป็นมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในช่วงเบรกหน้าแต่ว่าในช่วงนี้ไปพักกันสักครู่นึงค่ะ
อืม